อยากให้พ่อกับแม่บ่ต้องคิดและบ่ต้องห่วงลูกดอกว่าลูกสบายดี
ลูกสบายดี แค่นั้นเอง ว่าลูกสบายดี ว่าลูกสบายดี ลูกสบายดี ขอบคุณครับ
เมื่อโลกมันโหดร้ายให้วางลงและจงเข้าใจถ้าหากใครแกล้งอย่าไปฟังสั่งเขา
ได้หัวใจยังคงเดิม บ่มีอย่างเข้าใจถ้าอยากใครแกล้งอย่าไปฟังสร้างเขา เองอย่าลืมคำที่แม่สอน เมื่อโลกมันโหดร้ายเอากันที่บ้านของเรา
เนี่ยเขาจะให้เออเขาจะให้พี่ไปตอนเนี้ย
เดี๋ยวเขา
พี่จะออกจาก
ที่บอกว่า
ออกไม่ได้เนี่ย
มีเงินให้ใช้ แต่ว่าความจริงแม่บ่ต้องคิดและบ่ต้องห่วง ลูกสบายดี ว่าลูกสบายดี แค่นั้นเอง นี้ประเทศนี้เขาไม่ได้แบ่งแยกว่าท่านเป็นใครมาจากไหนเราเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับอย่าได้มองว่า มันไม่ใช่บ้านกูอันนี้ไม่ใช่คนของกูไม่ใช่เราเป็นคน พวกเราเป็นแค่คนเหมือนกันนะครับ แล้วผู้ชายคนนี้สุดยอดจริงๆเขาไม่เลือกขอแค่เป็นคนด้วยกันสิงสารสัตว์สิ่งมีชีวิตคนที่น่าชื่นชมที่สุดคือพี่กันครับ
ใช่ค่ะพี่กันสุดยอดเป็นฮีโร่ของพวกเราค่ะ
ก็ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับสวัสดีพี่ทุกคนนะครับ บ่ให้บ่ให้บ่ให้สิห้องเพลงมวนๆให้ฟังครับโอ้ยอยู่หนองคายบอกครับคนบ้านเขาบอก คนอยู่หนองคายมันบอกครับ สวัสดีพี่ทุกคนครับ ได้เลยครับอย่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ